ลาบ้าน ลาแล้วบ้านนา ถิ่นข้าเคยอาศัยอยู่ ลาพวกลาหมู่ ที่เคยรื่นเริงสดใส ยังมีชีวิต ต้องก้าวเดินต่อไป ฟ้าสางวันใหม่ อาจสดใสกว่าเก่า น้ำตาไหลนอง สองมือกราบแม่ลาพ่อ ลูกจากแล้วหนอ ขออย่าได้โศกเศร้า จงอยู่ดีเด้อ ยามลูกไกลบ้านเฮา ฝากแม่ธรณีเจ้า เฝ้าดูแลให้ดี คนเคยฮักกัน เขาก็แต่งงานหวานชื่น ขอให้ขวัญยืน น้องเจ้าจงสุขี ตัวอ้ายนี้หนอ ขอก้มหน้าลาคนดี เกิดมาชาตินี้ พี่บ่สมเจ้าดอกหล้า บักตู้เอ๋ย ที่เคยแก่คลาดแก่ไถ ยืนมองน้ำตาไหล คือจั่งสิฮู้ภาษา ว่าเจ้าของมันกำลังจะหนีจากลา มองท้องทุ่งนา หัวใจข้าสุดอาวรณ์ มองท้องทุ่งนา หัวใจข้าสุดอาวรณ์ ลาบ้าน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ครับ กับบรรยากาศ